เกม Escape from Tarkov เวอร์ชันเต็มที่เปิดตัวล่าสุดมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ และก็น่าสงสัยอยู่ด้วย ก่อนอื่นต้องบอกว่าเกมนี้มีความคาดหวังสูงมากจากทีมงาน Battlestate Games ซึ่งได้พัฒนาเกมนี้ตลอดเวลา แต่เมื่อเวอร์ชันเต็มเปิดตัวแล้วก็เกิดปัญหาที่ไม่คาดคิดทำให้เซิร์ฟเวอร์เกิดปัญหาหนัก และผู้เล่นเกิดความผิดหวังจากคะแนนรีวิวที่มาจากผู้เล่นเป็นจำนวนมากทำให้เกมได้คะแนนแง่ลบเป็นส่วนมาก คะแนนรีวิวแง่ลบนี้มาจากการเล่นของผู้เล่นมากกว่า 13,000 คน และเฉพาะเพียง 31.83%ที่มองว่าเป็นแง่บวกเท่านั้น ทำไมเกิดปัญหาจนถึงขนาดนี้ ก็เพราะเซิร์ฟเวอร์เกิดปัญหาที่ทำให้ผู้เล่นไม่สามารถเข้าเกมได้ ซึ่งเป็นปัญหาที่ผู้เล่นเก่าก็เคยบ่นมาก่อนแล้วว่าต้องซื้อเกมใหม่อีกรอบ และยังต้องเปิดเกมผ่าน launcher ของ Battlestate Games ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยสะดวกสบายใจเลยนะ แต่ทีมงานของ Battlestate Games ไม่ได้เผลอพลาด และได้ออกมาชี้แจงว่าทีมงานฝ่ายเทคนิคกำลังเร่งมือเต็มที่เพื่อแก้ปัญหาให้เร็วที่สุดขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้น และขอให้ผู้เล่นรออีก 1-2 วันเพื่อดูว่าจะกลับมาดีขึ้นไหม Escape from Tarkov เวอร์ชันเต็มกำลังขายดีบน Steam ในราคา 552.50 บาท ลดราคาอยู่ 15%และมีการรองรับเมนูและซับไตเติลภาษาไทยด้วย แต่นี่คือเรื่องที่น่าสงสัยถ้าคุณเป็นผู้เล่นเก่าของเกมนี้ คุณจะต้องกลับมาซื้อเกมใหม่อีกรอบแล้วเหรอ คุณคิดว่าทีมงานจะแก้ปัญหาได้เร็วขนาดไหน คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้ มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในกาดคอมเมนต์ด้านล่างนะ